Så. Fira mamma med lite bubblande dryck.
เจ้าของวันเกิดไม่เปิดนะคะ ให้คนนี้เปิดนะคะ No alcohol.
No alcohol.
Champagne no alcohol นะคะ 1 2 3 วันนี้ได้ซูชิอาหารญี่ปุ่นนะคะ แค่ ได้อาหารญี่ปุ่นวันนี้นะคะ วันเกิดครบ 31 ขวบนะคะ ทำเองกินเองนะคะ ทั้งวันนี้ Takky เป็นคนเฮ็ดเองนะคะมื้อนี้วันเกิดกับครอบครัว อาหารญี่ปุ่นมาเต็มสูตรทั้งซุปทั้งอะไรต่างๆ มาเลย
ชนแก้ว
ชนแก้ว
älskling.
ชนแก้วค่ะ เอ้า forget spoon อะไร can add that
Dricka.
drink กินคือจังอันคนญี่ปุ่นแต่เนาะกินอาหารญี่ปุ่น แต่ว่ามันว่ามเลยป่ะปะเด็ดแอบว่าม Can you listen that? Samma restaurant.
Ja.
<laughs>
Very good. <laughs>
ดีมากๆนะคะ นี่เลยซุปกับมี่คันไปร้านอาหารกับซิมี่ซุป
Miso soup.
Japan soup กินกับซูชินะคะ อร่อยมากเลย คนญี่ปุ่นต้องมีเสียง กู ติตาติตาติตาพุนาพุนาพุนา รู้ทำเองนะคะ ซอสกินนำกัน
Mama have make very beautiful. Thank you, Mama.
วาชิกู เฮ็ดงามหลายว่า
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดงามหลายว่าสั่นอ่ะกินกินกิน แอตตาแอตตา กูเด้มีถั่วนี้ด้วย ถั่วอะไรนะ ซูชิ ไม่ใช่วาซาบิ เอ้าวาซาบิเม็ดจัสมิน อินอักโซ ถ้าป๊าป๊า one more you can take เม็ดลูก มีแซลมอนนะคะ <laughs> ขวากับซ้าย กินตำกันวัน มีสาหร่าย มีกุ้ง มีแซลมอน แล้วก็ ที่ห่อเองมีอะโวคาโด มีอันสาหร่าย แล้วก็ ปูอัด นะคะ
Gung.
กุ้ง เอ๋อ กินอันเอียงก็เขาเอิ้นว่าบ่แพ้ร้านอาหาร แซ่บบ่
Sabadi, Sabadi, Sabadi. <laughs>
แซ่บอีหลี แซลมอนซื้อมาไว้เต็มตู้ เต็มฟรีซ อยากหัว left and right ปังปัง <laughs> ต่ำกัน แต่เบิ่งแล้วลูกสิถนัดข้างใด <laughs> เฮ็ดเองกินเอง ได้หลายก็ไปร้านอาหาร เพราะว่ามีซุปมีหยังครบทุกอย่าง คือกับร้านอาหารเลย เขาบอก ใครอยากลองต้องมาเยี่ยมนะคะ
Very good. <laughs> Very good. <laughs> Very good.
วีซ่า โมฟาจัสมิน
Ah, very good.
แสดง อ้าว
Good. Ah.
สลายยำปุ๊ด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  ฮับซาว ซุปปัง จนแก้ว
Oj, oj.
ย่านเพื่อนบ้าน บ่กินอาหารญี่ปุ่น กินให้คือคน อาหารญี่ปุ่น มันต้องหู เขากับหนาวค่ะ ซุปฮ้อนๆ จัสมินอยู่ข้างล่างนะคะ จัสมิน มูมาดูจัสมิน <laughs> มาที่บ้านซัมเมอร์นะคะ
Ah. Gott, Gott, Gott.
กดกดกด
Oj.
ป้ากินอันเนื้อย่างรู้ไรจนอันคีบไม่ตะเกียบเป็นมา โอ้ย นี่ทั่วนี่มันเข้ากันดี ทั่วที่มันเป็นว่า โอ้ย <laughs> วาซาบิ
Oj.
เอาพี่น้องขออนุญาตกินนะคะเด้อ <laughs> ขออนุญาตกินเด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรวันเกิดในมื้อนี้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ พรใดอันประเสริฐพรใดอันดีเลิศก็ให้กลับไปหาทุกๆท่านนะคะ <laughs> Can eat now เดี๋ยว
Gott.
<laughs> แซ่บหลาย โอเคนะคะ Can say hello กินอะไร
Hello.
Hello.